ต่อไปเป็นข้อยี่สิบเอ็ดครับ เขาบอกว่าลำดับนี้มีกี่พจน์หรือมีกี่ตัวนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเช็คก่อนว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตหรือเรขาคณิตครับ สังเกตจากตรงนี้ก่อน โจทย์ที่ดูง่ายๆ อันนี้ก็บวกเก้า บวกสามครับ บวกเก้าถูกแล้ว บวกเก้า จากนี้มานี้ก็บวกเก้าครับ การที่มันบวกเพิ่มเท่าๆกันแบบนี้นะครับ มันเป็นลำดับเลขคณิต เราก็ใช้สูตรลำดับเลขคณิตคือ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d dog เอ เอ็น คือตัวสุดท้าย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับตัวแรกคือ ลบยี่สิบสี่ บวก n ลบหนึ่ง คูณ d dog คือบวกเก้า เราก็แก้สมการเพื่อหา n ครับ n ตัวนี้ก็คือจำนวนตัว โอเค เราย้ายข้างครับ ก็เป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหก บวกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นลบ ย้ายมาบวกครับ เก้าเป็นคูณ ย้ายไปหาร หารเก้า เท่ากับ n ลบหนึ่ง เราก็คำนวณมาครับ หนึ่ง เจ็ดเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก บวกยี่สิบสี่ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งพันแปดร้อยครับ ส่วนเก้า แล้วก็บวกหนึ่ง เท่ากับ n ก็เป็น สองร้อยบวกหนึ่ง เท่ากับ n n คือ สองร้อยเอ็ดตัว จริงๆ นักเรียนสามารถจำเป็นสูตรเลยก็ได้นะครับ จริงๆ สูตรนี้ เขาก็จะให้จำตั้งแต่อยู่ประถมหรือมต้นนะครับ ตอนนั้นเรายังไม่ได้เรียนเรื่องนี้ เราสามารถจำสูตรนี้ไปใช้ก่อนได้ จำนวนตัว เท่ากับ ปลายลบต้น หารระยะห่าง บวกหนึ่ง นะครับ หนึ่งตัวนี้ เป็นบวกเราย้ายมาลบก็เป็นปลายลบต้นเนาะ แล้วก็หารเอา d dog มาหารครับ มันก็จะหารด้วยระยะห่าง แล้วหนึ่งตัวนี้เป็นลบระยะมาบวกนะเพราะฉะนั้น ที่มาที่ตอนที่เราอยู่ประถมหรือมต้นเราท่องมาสูตรนี้ ก็มาจาก สูตรของ ลำดับเลขคณิต โอเคเนาะ บางคนก็สามารถคิดแบบรวดเร็วได้เลย เอาปลายลบต้นหารระยะห่าง หารระยะห่างข้อนี้คือเก้าเนาะ บวกหนึ่งก็จบได้จำนวนตัว ตอบสองร้อยเอ็ดครับ